นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรท่านทรงพลพิชัยขัดครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ตลอดทั้งส่วนราชการพี่น้องประชาชน ที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลง ขอเวลาสักนิดหนึ่ง สิบโมงห้าสิบสามนาที สงสารพระคุณเจ้าที่นั่งตากแดดทั้งญาติโยมด้วย ความรู้สึกอาตมาก็ มีความรู้สึกแบบ เหมือนพ่อเอาเปรียบลูกยังไงไม่รู้ เพราะตนเองนั่งอยู่ในร่ม ถ้าเราเป็นพ่อเป็นครูบาอาจารย์ แล้วเราให้ลูกเราหรือว่าให้ลูกศิษย์เราลำบาก หรือว่าเราเป็นผู้นำเนี่ย ถ้าเราไม่รับผิดชอบเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่มีความเมตตา หรือว่าเอาเปรียบเขา อันนี้ก็เลยมีความรู้สึกแบบ เหมือนเราเอาเปรียบลูกศิษย์หรือเปล่า อาจารย์มานั่งในร่มลูกศิษย์ส่วนหนึ่งก็ไปนั่งตากแดด อันนี้ก็คิดว่าเป็น เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่าโดยสถานที่ ก็ต้อง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย สงสัยวันหลังต้องให้ไปตั้งอาสน์กลางแดด แล้วให้พระมานั่งในร่มอย่างเงี้ย อย่างนั้นมันก็จะเกินไปเนาะ แต่ว่าในความอีกความคิดหนึ่งก็ ถือว่าเราได้ฝึกตนนะ พ่อแม่จะให้ลูกเจริญเนี่ย พ่อแม่ก็จะต้องฝึกฝนลูก มีคำพูดคำพูดหนึ่งจน อาตมาเอาไปแต่งเป็นบทเพลงที่ว่า พ่อแม่รังแกฉัน ครูบาอาจารย์รังแกลูกศิษย์ คือบางทีเรารักใครมากๆกลัวเขาจะลำบาก กลัวเขาจะไม่สบาย เราก็เลยเลี้ยงเขาอย่างดี ดูแลเขาอย่างดี ยอมทุกข์เพื่อเขา ยอมลำบากเพื่อเขา จนเขาไม่สามารถที่จะมีความเข้มแข็ง กลายเป็นคนอ่อนแอ กลายเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบตนเองได้ ไปมาก็เลยกลายเป็นลูกที่ ไม่สามารถที่จะเข้มแข็งอดทน นำตนไปสู่ความสำเร็จได้ บางคนก็เลยเลี้ยงลูกแบบตามใจ ดูแลลูกศิษย์แบบเอาแต่ใจ ไปมาลูกศิษย์ก็เลยอ่อนแอ ลูกก็เลยเป็นคนอ่อนแอ สุดท้ายพ่อแม่ตาย สุดท้ายครูบาอาจารย์ตาย ลูกศิษย์ก็เลยกลายเป็นลูกศิษย์ที่ ไม่สามารถที่จะเจริญก้าวหน้าได้ พ่อแม่ตายแล้ว ลูกหลานก็เลยกลายเป็นคนลำบาก เพราะว่าเขาไม่มีความเข้มแข็ง ไม่มีความอดทน ไม่มีความรู้ อันนี้ก็คิดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ คิดว่าท่านที่นั่งตากแดด พระอาจารย์ฝึกให้เราเข้มแข็ง ฝึกให้เราอดทน ต่อไปเราจะได้อดทน ต่อไปเราจะได้เข้มแข็ง อันนี้คือมองไปเอาประโยชน์ แต่ถ้ามองอีกลักษณะหนึ่งก็ เป็นกรรมนะ ท่านทั้งหลายเนี่ยอาจจะไม่เคยทำบุญมุงหลังคามาหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าจะไม่เคยซื้อร่มถวาย ไม่เคยทำบุญมา ก็เลยต้องมานั่งตากแดด เขานั่งในร่ม เรามานั่งตากแดด โอ้ย กรรมเราเนาะ สงสัยจากนี้ไปจะต้องมุงหลังคา สร้างศาลาสร้างกุฏิ อันนี้เราก็คิด คือมองให้เห็นว่า ต่อไปเราจะป้องกันได้อย่างไร แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ก็ให้เราได้เข้าใจว่าเรามาเพื่อฝึกตนนะ บรรยากาศการเป็นอยู่การปฏิบัติของพวกเรานี่ อันนี้เป็นบรรยากาศที่อาตมาคิดถึงพุทธเจ้าเลย ถ้าเราอ่านในพระไตรปิฎกก็ดี อ่านในหนังสือที่ครูบาอาจารย์ได้ถอดความมาก็ดี ในครั้งสมัยพุทธกาล ก็จะมีคณะสงฆ์พร้อมพุทธเจ้า ห้าร้อยรูปบ้าง พันรูปบ้าง เดินทาง จากแคว้นสู่แคว้น จากเมืองสู่เมือง ก็มีผู้ที่ให้ความเคารพศรัทธา ตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์เนาะ พุทธเจ้าเสด็จไป เมืองราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารออกมาต้อนรับ ที่สวนตาลนม สวนตาลนมนี่ห่างจากราชคฤห์ประมาณประมาณยี่สิบกิโล แต่มาเดินธุดงค์ผ่านไปพักที่นั่นอยู่หลายรอบ พระเจ้าพิมพิสารก็ มากราบทูลกราบนิมนต์ ให้พระพุทธเจ้าได้เข้าไปสู่เมืองราชคฤห์ พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้พระเจ้าพิมพิสารฟัง จนพระเจ้าพิมพิสารและพระสงฆ์นิกรบรรลุธรรม แม้ว่าจะเป็นที่ เมืองสาวัตถีก็ดี แม้แต่เมืองกบิลพัส พระพุทธเจ้าเสด็จกลับไปที่กบิลพัส พระเจ้าสุโธทนะก็ออกมาเข้าเฝ้า ระหว่างพระราชวังกับนิโคธารามในห่างกันประมาณสักไม่ถึงสิบกิโล แต่มาเคยเดินธุดงค์ที่กบิลพัสอยู่สองสามรอบ เคยไปนอนในพระราชวังเก่าของพระเจ้าสุโธทนะ ไปนอนที่นิโคธารามอยู่ครั้งหนึ่ง พอไปเห็นสถานที่ก็คิดถึงว่า ในครั้งสมัยพุทธกาลพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีคหบดี เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ไหน เขาก็จะพากันมากราบ มาถวายการอุปถัมภ์มาต้อนรับมาฟังธรรม บรรยากาศของพวกเรานี่คล้ายๆกันมากเลย จะขาดก็คือพุทธเจ้า ที่พระองค์ ที่พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่ในส่วนพระมหากษัตริย์ พวกเราก็ได้รับโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ให้พี่น้องประสบนิกรนี่ ถือว่าพวกเรานี่เป็นตัวแทนพระองค์ ได้มาถวายภัตตาหารแทนพระองค์ ถึงแม้เราจะมีเกียรติมียศมีตำแหน่ง อยู่ในฐานะไหนแต่วันนี้เรามาในฐานะชาวพุทธ มาในฐานะผู้ให้ความเคารพในพระรัตนตรัย ซึ่งไม่ใช่เฉพาะอาตมาหรือว่าท่านใดท่านหนึ่ง คือเรามาเคารพพระสงฆ์ แล้วเราก็เชื่อมั่นในคำสอนพุทธเจ้า เชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า อาตมาเชื่อมั่นในจิตใจท่านทั้งหลายนะท่านจะมาด้วยความตั้งใจมาด้วยหน้าที่มาด้วยอะไรก็แล้วแต่ อาตมาเชื่อในสติปัญญาของท่าน ที่เราได้ศึกษาธรรมก็ดีเราได้ปฏิบัติธรรมก็ดี ถ้าเราเอาปัญญามาคิดมาพิจารณาดีๆ เราก็จะมองเห็นคุณค่า เพราะว่าคุณค่าในการที่เราจะได้ให้การอุปถัมภ์ดูแลพระสงฆ์ แสดงออกถึงความเคารพต่อพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่มีคุณค่า หน้าที่ที่เราได้สร้างบุญ สร้างคุณงามความดีให้กับตนเอง ชีวิตของพวกเราจะสูงสุดจะมั่งมีจะร่ำรวยขนาดไหนสุดท้ายเราก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติ ที่เรียกว่าสูงสุดคืนสู่สามัญ สามัญลักษณะ ชีวิตเราจะมีจะร่ำจะรวยจะมีเกียรติมียศ พระราชามหากษัตริย์เศรษฐีคหบดี สุดท้ายชีวิตเราต้องคืนไปสู่ความแก่ คืนไปสู่ความเจ็บคืนไปสู่ความตาย สุดท้ายเราก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรามีจากสิ่งที่เราเป็น บางทียังไม่ตายนะ เราก็ต้องหมดวาระเราก็ต้องปลดเกษียณชีวิตเราก็คืนไปสู่ความเป็นสามัญชนคนธรรมดา ที่เราต้องแก่ที่เราต้องเจ็บที่เราต้องตาย ฉะนั้นสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตของพวกเราทุกคน ธรรมะที่เราเอาไปใช้ในการเป็นอยู่ในหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบบริวาร เรียกว่าครอบครัว ธรรมะที่เราต้องเอาไปรับผิดชอบจิตใจของเรา ให้สามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขด้วยการที่เราเห็นคุณค่าในการทำความดี ชีวิตที่เราสามารถที่จะมีธรรมะให้เราไปเว้นบาปเพื่อไม่ให้ชีวิตเราเนี่ยไปเดือดร้อน หรือว่ามีปัญหาภายหลัง ชีวิตที่เรามีธรรมะให้รู้จักละให้รู้จักปล่อยจักวาง ชีวิตเราก็จะปลดเปลื้องความทุกข์ไปโดยลำดับ ฉะนั้นวันนี้อาตมาขออนุโมทนากับท่านทรงพลวิชัยขัดคะพร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งถือว่าคณะสงฆ์อยู่ในเขตพิษณุโลกนี้นานมาก แต่เหลืออีกไม่กี่วันนะ ท่านผอ.สำนักงานพุทธ วันนี้วันที่ห้าเนี่ยวันที่หกที่เจ็ด ประมาณวันที่แปดโดยประมาณ บางท่านอาจจะคิดในใจโอ้นี่ก็นานแล้วนะหลายวันแล้ว เมื่อไหร่จะไปสักที คิดอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ บางท่านก็อาจจะคิดว่าโอ้ยบุญเนาะพระมาแล้ว ขอให้พระอยู่นานๆนะ อยู่จนถึงวันหวยออกหมดแล้ว บางท่านก็อาจจะดีใจนะว่าพระมาอยู่นานแต่บางท่านก็อาจจะคิดในใจโอ้ย ไปสักทีเถอะ กว่าจะมาถึงกว่าจะได้มา เกือบทั้งวันเนาะ แต่ว่าอาตมาว่าท่านทั้งหลายคงไม่คิดอย่างนั้นหรอกเนาะ วันปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านรองผู้ว่าเนี่ยไปอยู่เกือบทั้งคืนเอา จนตีหนึ่งมั้ง อันนี้แบบประทับใจท่านเลยวันนี้ท่านมาอีกนะ อยู่กับ คณะสงฆ์สวดมนต์ข้ามปีอาตมาก็ยังคิดในใจที่แล้วโอ้ท่านรองผู้ว่ากลับไปแล้วมั้ง พอสวดมนต์ข้ามปีเสร็จอะไรเสร็จท่านรองผู้ว่ามาทำบุญ มากราบโอ้โห เป็นอะไรที่แบบประทับใจมาก วันนี้จึงขออนุโมทนากับทางท่านรองผู้ว่าก็ดีและก็โดยเฉพาะผอ.ผู้ในการสำนักงานพุทธศาสนาอันนี้เรียกว่าเป็นหลักเลยต้องติดตามต้องดูแลอะไรต่างๆตลอดทั้งท่านนายอำเภอนครไทย แล้วก็พี่น้องประชาชน เมื่อคืนนี้แบบโอ้โหประทับใจมากขอพูดอีกนิดหนึ่ง โยมที่มาร่วมสวดมนต์ด้วยนี่เต็มแบบจะเรียกว่าสนามฟุตบอลสนามโรงเรียนนี่ ทั้งพระทั้งโยมเนี่ย โอ้โหเป็นภาพที่แบบ ตั้งแต่ธุดงค์มา ยังไม่เคยมีที่ไหนที่จะมีโยมมาสวดมนต์ฟังเทศน์เยอะขนาดนี้ครับ เมื่อคืนนี้ อาตมาก็เลยซัดไปสักเกือบสองชั่วโมง โยมบางคนอาจจะคิดในใจโอ้ไม่น่ามาเลย ที่ไหนได้นึกว่าจะเสร็จง่าย เกือบสี่ทุ่มโอ้ เมื่อคืนนี้แบบประทับใจมากอันนี้จะเป็นภาพที่เราจะได้จดจำคุณงามความดีร่วมกัน วันนี้อาตมาในฐานะ ตัวแทนคณะสงฆ์ ขออ้างอิงอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติขอพวกเราได้เชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย เชื่อมั่นในการที่เราได้ทำความดี และขอให้เราได้เอาสิ่งเหล่านี้เป็นพลังให้กับจิตใจ ในการที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้องดีงามต่อสู้อุปสรรคปัญหา ความทุกข์ในชีวิตของพวกเราให้สามารถผ่านพ้น อะไรต่างๆที่เป็นมารเป็นอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้ทุเลาเบาบางหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคให้ประสบความสำเร็จความสุขความเจริญ ในการดำเนินชีวิตให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพวกเราได้อธิษฐานจิตถวายบุญกุศลนี้เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์โดยเฉพาะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอพระองค์จงได้รับรู้ในบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติในการที่พวกเราได้ถวายเป็นพระราชกุศล ถวายเป็นพระพรชัยมงคล ขอให้พระองค์ได้ทุเลาเบาบางจากการพระประชวรจากพระประชวรได้หายจากพระประชวร ในเร็ววันได้กลับมาเป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเทอ ญ ขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมกรวดน้ำรับพร ขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา อิ ทิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโก ภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุ ตาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วันตันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโก ภลวัตโก วันวัตโก สุขวัตโก โห ตุสัพพทาตุ อโรคพยาเว ราโสกาสันตุจุปัตถวาปเห ตา อันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสะชยสิทธิทนังลาภังโสติภะพยังสุขังปรังสิริอายุจวันโน จะโภ คังวุติจยาสวาสัตวาสัจอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต ขอสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบข้าวน้ำโภชนะอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายเราจะพิจารณาเพื่อให้เป็นไปในการประพฤติปฏิบัติไม่ให้เป็นไปด้วยความมัวเมาลุ่มหลงในส่วนที่เหลือขอมอบคืนให้ญาติโยมได้บริโภครับประทานไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลกับญาติโยมขอปัจจัยกองกลางทำบุญโรงเรียนที่เราพักปฏิบัติและทำบุญกับวัดที่เราทำภารกิจสถานที่ละ หนึ่งหมื่น บาทสงฆ์ทั้งหลายรับทราบแล้วขอจงอนุญาตอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเทอญ